สวัสดีครับ วันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับ ก็จะมารีวิวอีกครั้งนะครับสำหรับชิปตัวนี้นะครับ บางทีลูกค้าซื้อไปนะครับ ว่าใช้ยังไงใส่ไงใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คือตัวนี้ ใช้สำหรับเวลารถวิ่งไปแล้วนะครับ ออกตัวเนี่ยมันอืดรอบมาช้าอย่างนี้นะครับ เอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งสรุปว่าปั๊มเสียปั๊มพังนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะ ลูกค้าสั่งไปใช้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เวลาไปใช้นะครับ ก็จะมีปลั๊กตัวนี้เองนะครับ อยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับเขาเรียกว่าสวิตช์ coolant เสียบอยู่ตรงช่องนี้นะครับ เราถอดปลั๊กตัวนี้ออกมานี่ครับ อ่าถอดมาเราก็เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมก็จะแถมสาย belt ไปให้สองเส้นนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็มา ไว้อย่างนี้แค่นี้เองนะครับ สาย belt รัดไว้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่า สาย belt รัดไว้ที่ผมแถมไป อ่า แล้วก็ อ่าแผ่นอุด อี จี อาร์ นะครับ ท่อ ไอ ดี คาบเขม่า เข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำให้รถควันดำอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ท่อ อี จี อาร์ มันจะเอาไอเสียเข้าไปเผาไหม้ใน ไอ ดี นะครับ ก็คือเราปิดเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ปิดบางทีรถเรามานานละมันหลายปีละ บางที มอเตอร์มันอาจจะค้างควันท่อไอเสียก็เข้าท่อ ไอ ดี ได้นะครับ แล้วก็ทำให้รถควันดำแล้ววิ่งไม่ออกเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด วิ่งแล้วรถควันดำอย่างนี้ครับ แต่แรงปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าเพิ่งสรุปว่าปั๊มเสียนะครับ ลองปิด อี จี อาร์ ดูก่อนก็คืออยู่ตรงนี้เองนะครับ อี จี อาร์ อยู่ช่องนี้เห็นไหมครับ คลายน็อตเบอร์สิบสี่ สองตัวนี้ออก แล้วก็เอาแผ่นที่สั่งกับผมไปนะครับ เอาใส่แทนประเก็นตัวนั้น ได้เลยนะครับ อ่าผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับ นิสสันฟรอนเทียร์ ZDYD นะครับ รับจบ ทุกปัญหานะครับ รอบมาช้าเร่งสะดุดควันขาววิ่งไม่ออก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่สำหรับ นิสสัน ZDYD ตู้เออร์แวนนะครับ ผมก็ฝากไว้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ไว้วางใจนะครับ เรียกใช้ ตลอดเลยนะครับ